นี่ไงทัพพี มีทัพพีก็มี ว้าว เธอจะแกงเห็ด เธอจะแกงเห็ดใส่ใบย่านาง ข้าวสารก็ตักมาให้เคิ่งสอบ ข้าวสารบ่ทันได้ไปสีอีก ข้าวเหนียวนั่นก็บ่หลาย ก็เลยบ่ทันได้เอามา เขาบ่ทันมีหวดนี่บ่เนี่ย
เมื่อวานฉันก็ไปซื้อหวดน้อย ฉันซื้อมาเดี๋ยวก่อนหวดใหญ่โพด
บ่ ซื้อหวดน้อยก็ได้
มันบ่ได้นึ่งหลายเนี่ย
ทีนี้น่ะ พอมันฟดแล้วใช่ไหมพี่น้อง
ของยายเดือนก็จะหักจะหัก
เราก็จะเอาพริกลง เมื่อกี้นี้เอาพริกลงแล้วเด้อพี่น้อง พริกกับตะไคร้ที่ตำลงแล้วเนาะนะคะ ต่อไปก็จะเอาเห็ดลง ว้าว ต่อไปก็จะใช้เห็ดลงไปแล้ว เธอก็อย่าบังเห็ดฉันหลาย เออ นั่นล่ะ โอเค เห็ดที่สวยงามของเรา แกงค่ะ แกง นี่แหละจิ ไปได้ดอกเดียวอยู่ในวัด โซนวัดดอน มีดอกเดียว ขอรออยู่ เธอลืมฉีก ฉีกเอามือฉีก เอา เธอเอาพวกนั้นลงก่อนแล้วค่อยฉีกเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉันก็ว่าอยู่ว่า ความหมายนั่น เอาดอกงามๆ ไว้ อนุรักษ์ไว้ ถ้าลงกล่องให้มันสวยๆ บ่ได้ดอก แนวแซ่บอยู่กับเห็ดตัวนั้นล่ะ นายโกว่านี่แหละแนวมันแซ่บ แนวมันแซ่บ เพิ่นว่าลูกก็อยากกินนำเนาะ มื้อนั้นก็แม่คือบ่เอาแกงเห็ดมากินนำแหน่ เพิ่นว่า เด็กน้อยเขากินแต่อาหารไทย เขาก็อยากกินคือเฮานั่นล่ะเนาะ เฮาก็เลี้ยงมาแบบลาว เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบไทยเด้ อยู่ เฮาเลี้ยงมา เฮาก็เลี้ยงด้วยแกงเห็ดคือกัน บ่ได้กินแกงเห็ดนี่ก็แกงเห็ดเฟืองให้ลูกกินเนาะ เพราะว่าไปขายของ ก็ใส่เห็ดฟาง เห็ดเฟือง นั่นแหละ เราก็จะใส่ผงนัว ใส่ปลาร้าเนาะ แล้วก็ฉีกเห็ดปวกใส่ เดี๋ยวค่อยปาดเห็ดปวกมาใส่นำก้นก็ได้เนาะ ทำเป็นสี่ห้าท่อนแล้วก็ตัดขามาเลยเนาะ
มันสิน้ำลง
แซ่บอยู่นำขา เออ น้ำมันหลายนั่นแหละ มันสิจาง มันสิจืด คันน้ำหลายๆ สิบ่นัวยานางเนาะ
สีกันให้เห็น
ฉีกเลย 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 โอเค อ้าว เธอ อุ้ย อยากได้คลิปสั้นจังเลยตรงนี้ เอา เดี๋ยวฉันจะ ว้า ฉีกเห็ดปวกใส่
เบิ่งขาเนี่ย
ปื๊ด ตาแซ่บตานัวแท้เนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแท้ เห็ดปลวกเด็ดใส่เลยจ้า สวยสวย เฮ้ย บัดนี้จักหน่อยก็ฟด บัดนี้ก็สิเอาน้ำปลาร้าใส่ น้ำเกลือใส่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ เธอจับเอา จับเอา
ฉันย่านเรา
แกงเห็ดใส่บวบนะคะ ตอนที่ตัวเองปลูกนะ อุ้ย ก่อกองแซ่บพร้อม อุ้ย พี่ แขนหนึ่งหน่วยบวบแต่ละหน่วยเนาะพี่น้อง ขายแม่นขายในอันร้านค้า โอ้ย ได้หลายร้อยเนาะ ขายส่งเพิ่นซื่อๆ เนาะ ขายส่งแม่ค้าหน้าบ้าน ลาวก็บ่ได้ให้ราคาหลายปานใด คือแบบพี่น้องกันนะ ซื้อซอย แต่ว่า บ่ต้องปิด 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 ฉันถ่ายอยู่
ไม่ให้มันนั่นละอุจักหน่อย
เอา เพิ่นอยากให้มันละอุเนาะ อันผู้เปิดเพลงก็เปิด สิถ่ายคลิปอยู่ ผู้เปิดเพลงก็เปิด เอ้า อย่าฟ้าว ขอเวลาอีกจักนาที 2 นาที ข้อยก็เอาลงไลฟ์แล้ว เอาลงคลิปแป๊บหนึ่งเนาะนะคะ เป็นภาพโชว์ที่มันสวยๆ จักหน่อยมันก็ฟด บ่ยาก เธอคราวเดียวมันก็ฟด เชื่อฉัน บ่เกิน 2 นาทีมันสิฟดบุ๊บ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 ขึ้นเลยนะ มันกำลัง เพราะว่าเฮาเอาตอนนี้มันฟดแล้ว คราวเดียว บ่ยากเลย แป๊บเดียว ขอเวลาอีก 1 นาที ครบ 5 นาทีก็คือลงไลฟ์เนาะนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปสั้นลงเนาะนะคะ มันเปิดเพลง เสียงมันจะเข้ากล้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใครนะ
ผู้เฒ่า
อ๋อ นึกว่าบุษกร เธอตักขึ้นมาใส่กล้องให้ฉันดูหน่อย เนี่ย นั่นเห็นบ่พี่น้อง นี่กำลังฟดแล้วนี่ แกงใส่ยะนางนะคะ อีก 20 วิเราก็จะลงไลฟ์เนาะ พอมันสุกเราก็สิถิ่มผักอีตู่ลง เราก็จะเฮ็ดคลิปช็อตคลิปสั้น พอมื้อนั้นคนเบิ่งตั้งว่า 40 คน 13 นาที แกงหน่อไม้ใส่กระทะยักษ์ <laughs> โอ้ คนดูคนชอบ เขาเจ้าชอบเด้ อาหารอีสานเฮาเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ข้าวหอมนฤมล Channel ยินดีต้อนรับค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันฟด เดี๋ยวสิถิ่มผักอีตู่ลงพี่น้อง นั่นๆ เห็นบ่ มันยุบล่ะ ดอกเห็ดยุบล่ะ เริ่มยุบแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นแล้วมันยุบ มันจะอร่อย ทีนี้เฮาถิ่มผักอีตู่ลงจะพอดีเนาะ ตำบักหุ่งเขามีแล้วเรียบร้อย ขอบคุณมากมายค่ะ